วันนี้เราจะมากินร้านนี้ น่าสนใจมากเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ All you can eat สี่เก้าเก้า มีอะไรบ้างนะ โอ้ยเพียบเลยอ่ะ
เยอะนะเยอะอยู่เยอะ
เราอยากกินโจ๊กหมูสับหนำเลียบ อันนี้ก็อยากกินอ่ะ เป็นถั่วผัดแขกแหละ วันนี้คนเยอะมาก ข้างหลังเรา นี่เสี่ยวหลงเปา น่ากินไหม หอม ชอบอารมณ์น้ำจิ้มที่มันมีสี่อย่าง นี่มีฮะเก๋าด้วยอ่ะ ต้องลองจิ้มกินดู เต็มปากเลยอ่ะ คำมันใหญ่อ่ะ จะบอกว่ามันใหญ่มากเลยเนี่ย อันเบลเลอร์เลย อันนี้ก็เป็นซาลาเปาไส้ครีม จะบอกว่ากินไม่กี่ชิ้นก็อิ่มแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยกินต่อ ก๋วยเตี๋ยวหลอด ขนมผักกาด ตอนแรกเรานึกว่าอะไรรู้ป่ะ อ่า เป็นข้าวหน้าหมูอะ
เขาตังเหรอ
ขนมปังหน้าหมู ของทอดก็มี ปอเปี๊ยะ จะบอกว่าตอนนี้จุกมาก <gasps> จะกินไหวเหรอวะ นี่ขนมงาทอด เป็นไงวะ
งาดำ
เฮ้ย มันเหมือนบัวลอยน้ำขิงอ่ะ เนี่ยข้างในอ่ะอร่อยอ่ะ โอ้ยของโปรดเลยอ่ะ ดิฉันใจสั่นมาก กีตาร์เป็นคนง่ายๆ กินแบบโจ๊ก หมูสับ แล้วก็มีแบบ ผักนิดๆหน่อยๆก็โอเคนะ แต่ถ้าเก่าเนี่ย <laughs> ถ้าเก่าต้องกิน <laughs> มาถึงไอติมแล้วจ้า อันนี้อะไรอ่ะ พุดดิ้งมะม่วง อ๋อ